หนังสือ อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น โดยท่านพุทธทาสอินทปัญโย และกองตำราคณะธรรมทาน แปลและร้อยกรองจากพระไตรปิฎกภาษาบาลี ใจความสำคัญเป็นการรวบรวมเรื่องอริยสัจที่ตรัสเองไว้อย่างครบถ้วนที่สุด เพียงพอที่จะศึกษาเรื่องอริยสัจอย่างชัดแจ้ง ให้สมกับข้อที่ว่าอริยสัจเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นที่รวบรวมแห่งพระพุทธวจนะทั้งปวง ซึ่งพระพุทธองค์ทรงประสงค์ให้ช่วยกันเผยแผ่ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชน ทั้งเทวดาและมนุษย์ ภาคนำ มีเรื่อง 1. สัตว์โลกกับจตุราริยสัจ 13 หัวข้อ 2. ชีวิตมนุษย์กับจตุราริยสัจ 20 หัวข้อ 3. พระพุทธองค์กับจตุราริยสัจ 19 หัวข้อ 4. การรู้อริยสัจไม่เป็นสิ่งสุดวิสัย 10 หัวข้อ 5. คุณค่าของอริยสัจ 13 หัวข้อ และ 6. เค้าโครงของอริยสัจ 16 หัวข้อ อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคนำ ว่าด้วยข้อความที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับจตุราริยสัจ 6 ตอน 1. สัตว์โลกกับจตุราริยสัจ ตรัสรู้แล้วทรงรำพึงถึงหมู่สัตว์ สัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้ว มีผัสสะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโรคนั้นโดยความเป็นตัวเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้น สัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้าแล้ว มีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้น เขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นภัย เขากลัวต่อสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้ อันบุคคลย่อมประพฤติก็เพื่อการละขาดซึ่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความหลุดพ้นจากภพว่ามีได้เพราะภพ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดกล่าวความออกไปได้จากภพว่ามีได้เพราะวิภพ เรากล่าวว่า สมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้น ก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ ก็ทุกนี้มีขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวง ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์จึงไม่มี ท่านจงดูโลกนี้เถิด สัตว์ทั้งหลาย อันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้ว และว่า สัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้น ย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ ก็ภพทั้งหลายเหล่าหนึ่งเหล่าใด อันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวง เพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้น ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง อย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวะตัณหาได้ และไม่เพลิดเพลินวิภวะตัณหาด้วย ความดับเพราะความสำรอกไม่เหลือ เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวง นั้นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้ว ชนะสงครามแล้ว ก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว เป็นผู้คงที่ดังนี้แล การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจนั้นเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องทำพื้นฐาน รากในเบื้องล่างของเรือนดอก แต่ฉันจะทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อนี้ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จักความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นดอก แต่ฉันจักทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้องดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย และเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อน จึงจักทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันใด ข้อนี้ก็เป็นฐานะที่จักมีได้ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นแล้ว จึงจักทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้องดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด